สุนารีฟาดกลับจุกๆหลังสามีฝรั่งตาน้ำข้าวโดนกระแสเมาเกาะเมียกิน หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสุนารีราชสีมาเจ้าของเพลงฮิตอย่างกราบเท้าย่าโมและ สุดท้ายที่กรุงเทพซึ่งปัจจุบันทางด้านสุนารีได้ผันตัวเองมาทำหน้าที่เป็น commentator ในรายการเพลง และต้องบอกเลยว่าถ้าสุนารีไปออกรายการไหนเรียกเสียงฮาได้อย่างแน่นอน และเป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันทางด้านสุนารีนั้นกำลังคบหาดูใจอยู่กับสามีฝรั่งตาน้ำข้าววาลเตอร์ โดยทั้งได้คบหาดูใจกันมายาวนานถึง แปด ปีแล้วพร้อมกับจดทะเบียนสมรสกันแล้วเป็นที่เรียบร้อย แต่ทว่ากลับมีกระแสข่าวมาว่าทางด้านวาลเตอร์สามีสุนารีเจอกระแสเมาเกาะเมียกิน ล่าสุดทางด้านสุนารีได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องดังกล่าวว่าหลายๆคนก็สงสัยว่าวาลเตอร์ทำงานอะไร เป็นฝ่ายประสานงานต่างประเทศอีกอย่างเขาเป็นหลังบ้านที่ดีของพี่ เขาช่วยดูแลน้องหมาทั้งหมด บางตัวพิการเขาก็ต้องคอยดูแลแทนเราหมด ถ้าหากเราจ้างคนอื่นก็เดือนละสองหมื่น แต่วาลเตอร์มาดูแลแทนไม่ต้องจ่ายตังค์ หัวเราะทำให้เราไม่เป็นกังวลในการทำงาน